ที่ตรงข้ามหนองจันนะครับ น้ำขึ้นสูงนะ อันนี้ถือถือว่าลงนะบาง สามสี่มื้อก่อนขึ้นสูงกว่านี้ น้ำไหลอย่างแห้งแล้วนะครับ นครพนมนะครับ ตรงข้ามหนองจัน น้ำจะไหลเชี่ยวมากเลยนะครับ ดูจากน้ำพัดเรือนะครับ เป็นหาปลา ตรงสะพาน น้ำไหลสูง อ๋อ
โอ้จมจม ผมเคยทดสอบแล้วมันสูงเนาะแต่ก่อน ตอนนั้นมันยังไม่สูงกว่านี้
มันจะสูง เพื่อนจะเอารถมาล้างกัน ในเขต
เรียบร้อยฮะท่วมขนาดนี้เลย ท่วมพอสุด นี่สูงเกินแล้ว วิกฤตแล้ว ไม่แน่ไม่แน่ ว่าแน่ได้ถนนอาจจะหายก็ได้เนี่ยถ้ามันขึ้นบ่อยๆแบบ เอาปะ
เขาห้ามผ่านนะครับ ดูจาก
ปลาเรียกคนเล่ามันยังหาปลาเป็นเนี่ย
ทุ่นวิ่งนะครับ น้ำนี่ไหลแห้งเลยนะครับ เออ อย่างสูงเลยนะครับ อันนี้จะเป็นเขตของอบต.ท่าค้อนะครับ
สะพานมันเตี้ยเหรอ
เมื่อก่อน